ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้ายังคงรอพบเธอ ฉันยังจดจำวันที่ได้เจอเธอ กลิ่นจากกายพาให้ใจพรำเพ้อพาให้ใจยังละเมอถึงเธอในความฝัน ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกัน ไม่พบเจอกลิ่นดอกไม้พลันล่องลอยจางหายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา
ท่านผู้บริหารคณะครูน้องๆบุคลากรของเครือข่ายสถานศึกษาสี่เมืองสัมพันธ์ที่เคารพรักทุกๆคน ขออนุญาตแทนตัวเองว่าพี่เรก็แล้วกันนะคะพี่ เป็นครู ผู้สอนมา สิบเอ็ด ปีนะคะแล้วก็ก้าวสู่ตำแหน่งของผู้บริหารโรงเรียน ตอนอายุประมาณ สามสิบสาม ปี ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่ อยู่ในตำแหน่งค่อนข้างที่จะยาวนานนะคะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปี รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปีเต็มนะคะ ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรนะคะ น้องๆบอกว่าอยากที่จะให้พูด ความรู้สึก ไว้ให้กับน้องๆนะคะ ทั้งผู้บริหารและก็ครูตลอดชีวิตการรับราชการของพี่ พี่ได้ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองนะคะ ถ้าถามว่า รูปแบบที่ใช้ในการบริหารจัดการ พี่ยังคิดว่ามันไม่มีรูปแบบไหนที่ดีที่สุดเท่ากับการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ให้เต็มที่แล้วก็เต็มเวลาทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยด้วยความรักนะคะ โดยที่เราเล็งผลไปที่ผลงานเป็นที่ตั้ง ซึ่งในการปฏิบัติหน้าที่ย่อมที่จะมีบาดแผลนะคะ พี่ใช้คำว่าย่อมที่จะมีบาดแผล นั่นหมายความว่าคนทุกคนไม่มีใครที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ไม่มีใครที่ทำทุกอย่างได้ถูกต้องที่สุดนะคะ พี่ก็เช่นเดียวกัน แต่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำ พี่มีจุดมุ่งหมายของพี่นะคะ นั่นก็คือคุณภาพของผู้เรียน คุณภาพของครู แล้วก็คุณภาพของสถานศึกษา ถ้าถามว่าความภาคภูมิใจที่มีต่อการรับราชการครู พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าพี่ไม่เคยมีความตั้งใจที่จะเป็นคุณครู แต่ที่ได้มารับราชการครูจนกระทั่งได้เกษียณอายุราชการในวันนี้ เพราะเป็นความต้องการของคุณพ่อเท่านั้นนะคะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณพ่อที่ บังคับให้พี่ได้มาเป็นข้าราชการครูตามความเชื่อของคนสมัยก่อนว่ามีลูกก็ต้องอยากให้ลูกเป็นครูอย่างน้อยๆสักหนึ่งคน พี่ก็สามารถที่จะทำตามความฝันของคุณพ่อได้บรรลุสำเร็จ แล้วก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดทั้งๆที่ไม่เคยที่จะคิดมาเป็นคุณครูนะคะ เอ่อ และก็ภูมิใจมาก ในทุกๆตำแหน่งที่ได้ปฏิบัติด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู แต่แต่ได้ภูมิใจมากที่สุดก็คงจะเป็นในตำแหน่งของผู้บริหารโรงเรียนในโรงเรียนสุดท้ายที่ได้เกษียณอายุราชการนั่นก็คือโรงเรียนบ้านนาควนลังราชสามัคคีแห่งนี้นะคะ พี่เริ่มมารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านนาควนลังราชสามัคคี คำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองออกคำสั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่พี่เดินทางมารับตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็มาอยู่ในตำแหน่งของผอ.โรงเรียน บ้านนาควนลังราชสามัคคีประมาณ สิบเอ็ด ปี เกือบ สิบสอง ปีนะคะ ก็ได้พัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ตามเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้วันที่ประชุมผู้ปกครองครั้งแรกพี่ยังจำได้ พี่ก็พูดกับผู้ปกครองในที่ประชุมบอกว่าพี่อยากที่จะทำโรงเรียนสักหนึ่งโรงเรียนนะคะ ที่ มีคุณภาพเทียบเคียงกับโรงเรียนในสังกัดเอกชน หรือว่าในสังกัดท้องถิ่นนะคะ จะเป็นเทศบาลต่างๆ โดยที่ผู้ปกครอง รับผิดชอบภาระค่าใช้จ่ายน้อยนะคะ แล้วก็พี่คิดว่าตลอดเวลาที่มาอยู่ที่นี่เกือบ สิบสอง ปี พี่ได้ทำจนกระทั่งสำเร็จตาม เจตนารมณ์ที่วางไว้ ได้พัฒนาโรงเรียนบ้านนาควนลังนะคะ จากเด็กนักเรียนประมาณ สามร้อย คนเศษๆ คุณครูณตอนนั้น สิบห้า สิบหก คน จนกระทั่งปัจจุบันมีเด็กนักเรียนเกือบ เก้าร้อย คน และมีข้าราชการครู สี่สิบห้า คนนะคะ ในส่วนของคุณภาพก็เห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ในส่วนที่เป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หรือว่ารางวัลต่างๆที่สถานศึกษาได้รับ ก็อยากที่จะฝากน้องๆ เพื่อนผู้บริหาร และก็คณะครูรวมทั้งบุคลากรทางการศึกษานะคะ ขอให้พวกเราตั้งมั่นในการทำความดีเป็นผู้ให้ให้มากกว่าผู้รับนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุด แล้วความสุขความภาคภูมิใจจะบังเกิดแก่พวกเรา พี่ขอขอบคุณทุกความร่วมมือ ทั้งเพื่อนผู้บริหารคณะครู และก็บุคลากรทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือด้วยดีในฐานะที่พี่เป็นทั้งประธานเครือข่าย ทั้งที่เป็นผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง และถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พวกเราไม่สบายใจหรือว่าด้วยการล่วงเกินไม่ว่าทางใจทางกายทางวาจา ก็ต้องขออภัยพวกเรามาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผอ.เรวดีชวนาสายประธานเครือข่ายสถานศึกษาสี่เมืองสัมพันธ์ ท่านผอ.นันทิยาจันทร์สุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าแซ คณะผู้บริหาร และคุณครูบุคลากรเครือข่ายสี่เมืองสัมพันธ์ที่เคารพครับ กระผมนายธรณัฐทองชูช่วย ครูโรงเรียนวัดท่าแซ ครับวันนี้ก็ขอฝาก ความคิดถึง ให้กับน้องๆนะครับที่รักทุกคน เพื่อไม่เสียเวลานะครับขอฝากเป็นกลอนก็แล้วกันนะครับ ลองฟังดูนะครับ ย้อนชีวิตคิดตอนก่อนเป็นครู อดทนสู้ความจนข้นแค้นหลาย ทนลำบากตรากตรำไปทั้งใจกาย ความสบายพอมีเห็นเมื่อเป็นครู ฝากบอกน้องครูคนดีที่พี่รัก อย่าหานหักอาชีพดีที่มีอยู่ แม้เหนื่อยบ้างบางคราไม่น่าดู อาชีพครูดีกว่าอื่นเป็นหมื่นพัน เพียงอย่าหลงทางคิดผิดทางนำ รู้จักทำกินใช้รู้อยู่สุขสันต์ ไม่ลำบากยากจนลงมั่นคงครัน บำนาญมั่นพร้อมบำเหน็จ คือเพชรสมนาคุณ ครับสุดท้ายก่อนที่จะหมดเวลาตามที่ เขากำหนดมาให้นะครับสามประมาณสามนาที ก็อยากฝากน้องๆนะครับ เรื่องการวางแผนการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะ การวางแผนในการใช้จ่ายเงินนะครับ อย่าพยายามสร้างหนี้โดยไม่จำเป็น ถ้ามีหนี้ ก็รีบชำระ นะครับก่อนที่จะเกษียณอายุราชการ เพราะว่าถ้ายังมีหนี้อยู่หลังเกษียณอายุราชการเนี่ย คงจะลำบาก นะครับแต่ถ้าเราชำระหนี้หมด ก่อนเกษียณอายุราชการ บำเหน็จบำนาญที่เหลือนะครับ ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตในบั้นปลาย อย่างมีความสุขพอมีพอกินนะครับถึงไม่ร่ำไม่รวยแต่ก็ไม่อดไม่อยากนะครับก็อยากฝากน้องๆว่า วางแผนการใช้ชีวิตโดยเฉพาะการใช้เงินนะครับโดยเฉพาะการใช้เงินขอย้ำนะครับ ให้ดีๆนะครับอย่าหลง ทาง กับความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยของสังคมปัจจุบันนะครับใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ เงินนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายกันทุกวันนะครับและจ่ายกันเยอะมาก สังเกตจากนักเรียนเองก็ ฟุ่มเฟือยครับไม่เหมือนอดีตนะครับเพราะบางทีบางครั้งที่บ้านเราไม่สามารถผลิตอาหารผลิต สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันได้เราก็จำเป็นต้องซื้อทั้งหมดแต่ว่า ตรงนี้แหละครับที่อยากฝากคุณครูทั้งหลายน้องๆว่า พยายาม นะครับวางแผนให้ดีนะครับวางแผนให้ดีอย่าตามกระแสสังคมบริโภคมากเกินไปครับขอบคุณครับ
เรียนท่านดรเรวดีชวนาใส ท่านผู้อำนวยการอุสมานลิสันมะหมะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางแฟบ ท่านผู้บริหารเครือข่ายสี่เมืองสัมพันธ์ และคณะครูบุคลากรทางการศึกษาในเครือข่ายสี่เมืองสัมพันธ์ที่รักทุกท่านค่ะ ดิฉันนางวรพรอินทรีย์ ครูโรงเรียนบ้านบางแฟบ ซึ่งเป็นผู้เกษียณราชการในปีนี้ เรือจ้างลำนี้ ได้มีโอกาสวางพายแล้วค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ได้พายมาเป็นเวลายาวนานพอสมควร ดังนั้น พี่คนนี้ จะขอฝากข้อคิด ไว้กับน้องๆคุณครูที่รักทุกคน พวกเราทุกคน ที่ร่วมกันในที่นี้ ซึ่งมีอาชีพความเป็นครูกันทั้งนั้น เราควรภูมิใจในอาชีพของตนเอง อาชีพของเราเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นที่ยกย่องของบุคคล ดังนั้นเราอาชีพของเราก็ต้องอยู่คู่กับนักเรียน ตลอดระยะเวลา ดังนั้น เราต้องดูแลลูกศิษย์ของเราให้ดีที่สุด คอยอบรมสั่งสอน ให้นักเรียนมีความรู้มีความสามารถ ให้เป็นคนดี ของเรา เป็นคนดีของพ่อแม่ ของ ประเทศชาตินะคะ นักเรียนเปรียบเสมือนพฤกษา นานาชนิดในสวน ครูเปรียบเสมือนชาวสวน ที่คอยหมั่นรดน้ำพรวนดินให้กับต้นไม้เหล่านี้ สักวันหนึ่ง ต้นไม้ของเราที่เราขยันรดน้ำพรวนดินอยู่นี้ก็จะเป็นดอกไม้ ที่ผลิบานสะพรั่ง มิช้ามินาน ไม้ผลก็จะออกผลอันหอมหวาน วันนั้นแหละ คือวันที่ครูได้รับรางวัลอันดีงามจากผลงาน ที่เราแสนเหน็ดเหนื่อยกันมายาวนาน ตลอดเวลา ทำให้ครูคนนี้มีความภาคภูมิใจเป็นที่สุดค่ะ พี่ขอฝากไว้กับน้องๆที่รักทุกคนไว้เพียงแค่นี้นะคะค่ะขอสวัสดีค่ะ
ฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหาคิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า